Portal 666 เปลี่ยนแปลง 999 ในวันที่ 6 มิถุนายน 2022 Portal 666/999 จะได้รับการควบคุมโดย แมรี่มาเตอร์ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณที่มีต่อเราถูกเทออกมาจากโรสเลย์ เราขอให้คุณร่วมสร้างโลกใหม่ เราขอให้คุณเผยแพร่ความรักของคุณ ร้องไห้ด้วยหัวใจทั้งหมดของคุณ เพื่อสันติภาพบนโลก The 666 999 Portal เปิด 6 ไมเนอร์ และจะปิดในวันที่ 15 มิถุนายน 2022 กว่าจะถึงวันนั้น การใส่ใจและการใส่ใจทุกความคิด ความรู้สึกสำคัญ การร่วมสร้างความดีนั้นสำคัญที่สุด จำเป็นต้องคิดถึง New Earth ที่ซึ่งไม่มีความหิวโหย ไม่มีโรค ไม่มีสงคราม ไม่มีความมืดมิด ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการทะเลาะวิวาทที่ไม่จำเป็น ไม่มีการทำลายป่า ไม่มีการกระทำผิด ไม่มีความล่าช้า ไม่มีความชั่วร้ายใดๆทั้งสิ้น เป็นดินแดนที่มีแสงสว่าง ที่นั่นจะมีแต่ความสงบสุข มีความรัก มีความเจริญก้าวหน้า มีความอุดมสมบูรณ์ มีแต่ความเขียวขจี มีปัญญา มีวิวัฒนาการ มีความเคารพ มีญาติพี่น้องทุกคนของความเข้าใจกัน ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา มนุษย์ดูแลซึ่งกันและกันด้วยความรักใคร่ สัตว์มนุษย์ดูแลทะเล พืชสัตว์ที่แข็งแรงและมีความสุข ทุกอย่างบนโลกนี้ขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้น ของเทคโนโลยีใหม่ การค้นพบสิ่งใหม่ที่สมบูรณ์ มนุษย์ใหม่ รุ่งอรุณวันใหม่ โลกจะเป็นสภาพแวดล้อมของสันติภาพและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รู้สึกว่ามันเกิดขึ้น ทำให้มันเกิดขึ้น ใจกับพลังงานใหม่กำลังจะมา พลังงานที่จะนำความสงบสุข พลังงานที่หลั่งออกมาจากหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่แมรี่ และส่องสว่างให้กับโลก แม่แห่งความรัก โอนถ่ายพลังงาน รูปลักษณ์ใหม่ในใต้เมฆ ลุคใหม่บนโลก สันติภาพแสงสว่างและความรัก